ก็สวัสดีครับผมชื่อสุภชัยสมพานิชนะครับ หลายๆคนเนี่ยครับอาจจะไม่คุ้นหน้าผมนะแต่จะคุ้นชื่อผมในระดับหนึ่งนั่นก็คือเพราะว่าประวัติการทำงานที่ผ่านมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับผมจะมีผลงานทางด้านหนังสือเป็นหลักนะครับก็ เป็นหนังสือของการเขียน programming ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น .NET หรือยุคเก่าๆหน่อยก็คือ Visual Studio แล้วก็มีหนังสือทางด้าน Office นิดนึงก็คือ Excel VBA อะไรพวกนี้ก็มีนะครับส่วนทาง Node Stack เนี่ยก็มีก็คือพวก Mean Stack อะไรพวกนี้ครับมีหมดเลยนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยครับที่คุ้นชื่อผมเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าผมทำหนังสือเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้ครับผมจะเริ่มขยับมาทำคลิปหรือว่าคอร์สออนไลน์สอนครับผม ภาษา C คืออะไรการเขียนโปรแกรมคืออะไรให้คิดแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะย้อนกลับไปนะสมัยก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราเรียนปริญญาตรีใช่ปะแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ย เราเคยจำได้ว่าเมื่อตอนปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์เคยสอนการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นแล้วเราก็คุ้นๆว่าคำสั่ง printf scanf ผมว่าหลายๆคนคุ้นๆกันอยู่นะจริงป่ะ อันนั้นอะยุคของเรา แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับการเขียน programming เนี่ยครับค่อนข้างที่จะใกล้ตัวพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักศึกษาสายคอมนะตอนนี้สายอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งนักเรียนชั้นมัธยมต้นในปัจจุบันเนี่ยครับนักเรียนชั้นมัธยมต้นเนี่ยครับเรียนเขียนโปรแกรมกันแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเด็กๆยุคนี้ครับเขาเริ่มต้นเร็วกว่าเรานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นภาษา C นะแต่จะเริ่มต้นด้วยภาษา C ก็ได้ครับผม เขียนเป็นเนี่ยขนาดไหน ผมแบ่งแบบนี้ก็แล้วกันเวลาที่คุณเรียนคอร์สนี้จบเสร็จปุ๊บเนี่ยครับคอร์สนี้มันชื่อว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาภาษา C เนี่ยไปใช้งานเป็นหลักนะ สิ่งที่ผมต้องการสื่อสารจากคอร์สนี้ก็คือภาษา C เนี่ยครับมันเป็นภาษาที่เป็นพื้นฐานอย่างเป็นอย่างดีนะครับ แล้วผมก็คิดว่าการเริ่มต้นด้วยภาษา C นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะเพราะว่าภาษาสมัยใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ยครับ มันเติบโตมาจากภาษาฝั่งของ C นะครับยกตัวอย่างเช่น Java Kotlin หรือว่า Dart พวกนี้ครับภาษาสายเนี่ยครับมันเป็นภาษาที่มีไวยากรณ์มีวิธีคิดนะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากภาษา C ทั้งนั้นเลยครับผมนั่นหมายความว่าถ้าคุณเรียนคอร์สนี้จบไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยครับคุณจะเข้าใจว่า ไวยากรณ์ของภาษาทางฝั่งของ C นะครับมีอะไรบ้างมีหลักการยังไง แต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่าหลังจากที่คุณเรียนคอร์สนี้จบไปแล้วนะครับคุณไม่สามารถเขียนโปรแกรมใหญ่ๆได้ไม่สามารถทำระบบใหญ่ๆได้ คุณเข้าใจแต่เพียงแค่ว่าหลักการเบื้องต้นของโปรแกรมของฝั่งภาษา C เนี่ยมีอะไรบ้างประกาศตัวแปรยังไงสร้างฟังก์ชันขึ้นมาทำงานเป็นอย่างไรโครงสร้างข้อมูลอะไรในขั้นต้นเนี่ยเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าเอาไปทำระบบจริงๆไหมไม่ได้ครับ ใครจะมาเรียนต้องจบคอมไหมหรือจบการตลาดไหมจบบัญชีไหมหรือจำเป็นไหมที่จะต้องคอมอย่างเดียวคำตอบคือณยุคปัจจุบันเนี่ยครับไม่จำเป็นแล้วนะรวมแม้กระทั่งอายุด้วยเพราะว่า ผมเคยเห็นคนเริ่มต้นอายุสูงสุดคือ49ปีนะครับ เขามาตั้งคำถามกับผมว่าตัวเขาเองเนี่ยทำอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งขอไม่ระบุก็แล้วกันแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยอยากเพิ่ม skill ของตัวเอง แล้วเขาเนี่ยสนใจว่าอยากเขียนโปรแกรมแล้วก็ไปทำระบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย คำตอบที่ผมให้ไปก็คือเริ่มได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเริ่ม ตอนช่วงเวลาไหนอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยครับทุกๆคนจะต้องมีก้าวแรกเสมอ สำหรับคนที่ดู outline เนี่ยจะเห็นได้ว่าใน section แรกเนี่ยครับผมบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าในคอร์สเนี้ย ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Dev C++ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดใครที่อยู่ในสายของคอมพิวเตอร์จะทราบดีครับว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โปรแกรมนี้นะโปรแกรมอะไรก็ได้ เหตุผลหลักที่ผมใช้โปรแกรมนี้เป็นเพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยครับมันเหมาะกับมือใหม่ครับเวลาเราติดตั้งเข้าไปเนี่ยครับเราไม่ต้อง config ค่าอะไรเลยเราติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กด next ไปเรื่อยๆครับจน finish ผมอยากจะให้ผู้เรียนทุกท่านเนี่ยครับใช้เวลาทั้งหมดโดยส่วนใหญ่นะครับไปกับเนื้อหาและก็วิธีการเขียนโปรแกรมภาษา C ดีกว่าครับส่วนตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นเรื่องรองเพราะว่าสำหรับคนที่ทำงานสายนี้ครับจนมาถึงระยะเวลาหนึ่งครับเขาจะทราบดีว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งครับตัวโปรแกรมเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆเราเป็นผู้ใช้เครื่องมือนะครับไม่ใช่เครื่องมือมาใช้เราครับ จุดเด่นของคอร์สเนี่ยผมอยากจะเรียบเรียงนำเสนอในลักษณะที่ว่าตัดภาคทฤษฎีออกทั้งหมดหรือให้เหลือเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยครับใครก็ตามเนี่ยที่มาเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตามเนี่ยถ้าเจอทฤษฎีเยอะๆเจออะไรก็ตามที่มันเต็มหน้าจอเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยครับทุกคนเบื่อแล้วก็ง่วงนอนแน่นอนแต่ว่าเนื้อหาที่นำเสนอในคอร์สเนี่ยครับจะเป็นลักษณะก็คือผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้เป็นแบบ step by step หรือว่าทำตามฉันนะครับทำตามไปเรื่อยๆครับแล้วความรู้ที่คุณได้มาเนี่ยครับมันจะสะสมไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวผมจะแอบใส่ทฤษฎีไปเสมอโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ พอถึงปลายทางเนี่ยคุณจะได้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติในการเขียนโค้ดเพียงแต่ว่าวิธีการนำเสนอเนี่ยผมคงไม่ตัดภาคทฤษฎีออกมาแล้วนำเสนอบนสไลด์ที่แสนจะน่าเบื่อนะครับสำหรับผู้เรียนท่านใดนะครับที่สนใจที่จะต้องการเริ่มต้นเขียนภาษาแรกด้วยภาษา C นะครับก็ลองดู outline ด้านล่างนิดนึงนะครับแล้วลองดูว่า รูปแบบเนื้อหาตรงนี้ตรงกับความต้องการของคุณหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าเนื้อหาที่นำเสนอตรงนี้ครับครอบคลุมพื้นฐานต่างๆเนี่ยในระดับหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมได้วางรากฐานค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมหากใครก็ตามที่สนใจนะครับก็ลองเข้าเรียนดูครับ